สวัสดีครับ ผมโอมพรชนะพลทหารจากกิจปทุมชาติ วันนี้โอมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับชีวประวัติของพันตรีอนุพงศ์บุญญประทีป ในการรักษาอธิปไตยของประเทศชาติ โดยวีรกรรมในครั้งนี้เกิดขึ้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นโอมอยากให้พี่ๆทั้งสองท่านนะครับ แนะนำตัวกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมร้อยตรีวิทยาขุมหิรัญ ข้าราชการบำนาญ อดีตเคยรับราชการที่กองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่16ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับผมนชงนะครับร้อยตรีปัญญาศรีดำ
ครับโอมก็อยากให้พี่พิญญาและพี่วิทยา เล่าถึงการทำงานกับท่านพันตรีอนุพงศ์นะครับ
ครับ สำหรับผมร้อยตรีวิทยาขุมหิรัญยศสมัยนั้นก็เป็นสิบเอกครับเพราะท่าน
ครับ
ร้อยโทอนุพงศ์บุญญประทีปจบมาเนี่ยท่านก็มาเป็นผู้หมวดฝึกทหารใหม่ ผมก็ยังเป็นผู้ฝึก
ครับ ครับ
ทหารใหม่อยู่กับท่านนะครับ
ครับ
ก็ได้ร่วมงานกัน ผมเป็นครูฝึกบุคคลเบื้องต้น
ครับ
ครับแล้วก็ท่านเป็นผู้หมวดฝึกผม ท่านก็ความเป็นผู้นำท่านสามารถเรียนรู้ วิชาทหาร ได้อย่างรวดเร็วเข้าใจ ระดับผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดี
ครับ
ครับท่านเป็นผู้บัญชาที่ดีมากครับ
ครับพี่วิทยาครับโอมอยากให้พี่วิทยาเล่าถึงวีรกรรมความเด็ดเดี่ยว และความเสียสละที่เป็นตำนานให้ทหารรุ่นหลังได้รู้จักท่านนะครับ
ครับ ถ้าจะเล่าถึงความ เด็ดเดี่ยวความเสียสละของท่านก็ต้องเท้าความไปตั้งแต่ ปี 2522 นะครับ
ครับ
ช่วงนั้นเวียดนามได้เข้ามามีอิทธิพลในกัมพูชา ทำให้คนกัมพูชาบางกลุ่มได้หลบหนีเข้ามา ในประเทศไทย เป็นกองกำลังต่อต้านตลอดแนวชายแดนไทย โดยใช้ชื่อว่ากลุ่มกองกำลังรักษาชาติ
ครับ
โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มเขมรแดงหรือเขมรเขียวสัมพันธ์ ได้มารวมกลุ่มตั้งเป็นกองบัญชาการต่อต้าน กำลังทหารเวียดนาม และใช้เป็นที่อยู่อาศัยของประชาชน ที่อพยพติดตามรวมประมาณ 13,000 คน ทำการฝึกเตรียมการเพื่อส่งกำลังเข้าปฏิบัติการรบแบบกองโจรต่อทหารเวียดนาม
ครับ
ในพื้นที่ของกัมพูชา ดังนั้นบริเวณช่องบกจึงเป็นเป้าหมายสำคัญต่อการโจมตีของทหารเวียดนาม
ครับพี่
พื้นที่ช่องบกเป็นพื้นที่เขตติดต่อ3ประเทศคือ ไทย ลาว กัมพูชา
อืมครับ
โดยมีเทือกเขาพนมดงรัก วางกำลังบริเวณยอดเนิน จะสามารถควบคุมแนวทางการเคลื่อนที่บริเวณช่องบกและสามารถใช้เป็นจุดตรวจการได้เป็นอย่างดี
ครับ
เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2528 จากการปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์ K5 ของเวียดนาม
ครับ
เพื่อกวาดล้างกองกำลังรักชาติ กำลังทหารเวียดนามและทหารกัมพูชาฝ่ายรัฐบาล ได้ใช้กำลัง3กองพล เข้ากวาดล้างกองกำลังรักชาติบริเวณช่องบก หลังจากนั้น กำลังบางส่วนได้วางกำลังสกัดกั้นตามแนวชายแดน
อืมครับ
โดยวางกำลังลึก เข้ามาในเขตไทย 5 กิโลเมตร ในปี 2529 กองกำลังสุรนารีได้กำหนดแผนยุทธการ
ครับ
D8 ขึ้น เพื่อผลักดันขับไล่และทำลายกำลังทหารเวียดนามที่รุกล้ำแนวชายแดน เข้ามาในพื้นที่ช่องบก
อืมครับ
วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2530 เวลา 11:00 น.กองร้อยทหารราบที่ 1631 ได้จัดกำลังออกลาดตระเวนหาข่าวบริเวณห้วยพระลานเสือ ได้ถูกทหารเวียดนามซุ่มโจมตีโดย เปิดฉากการยิงด้วยปืนเล็กระเบิดเคโมและจรวด RPG อย่างหนาแน่น
ครับ
ทำให้ผู้บังคับชุดลาดตระเวนเสียชีวิตในพื้นที่ปะทะ ชุดลาดตระเวนที่เหลือได้ถอนตัวออกจากพื้นที่ปะทะ กลับมารายงานให้ผู้บัญชา ให้ผู้บังคับหมวดทราบคือท่านร้อยโทอนุพงศ์บุญยประทีป
อืมครับ
พอท่านทราบก็เลยได้นำกำลังเคลื่อนที่กลับไปยังพื้นที่ปะทะ เมื่อถึงพื้นที่ปะทะพบว่าทหารเวียดนามได้ลากศพฝ่ายเรา เข้าไปในที่มั่นจึงตัดสินใจดำเนินกลยุทธ์เพื่อแย่งชิงศพ
ครับ
แต่ถูกทหารเวียดนามเปิดฉากการยิงด้วยปืนเล็กกล ปืนกลเสียชีวิตทันทีเมื่อผู้บังคับกองร้อยทราบเหตุการณ์ ได้นำกำลังเข้าเสริมการปฏิบัติ ฝ่ายทหารเวียดนามได้ใช้คอ82ทำการยิงสนับสนุนจากเนิน482เนิน408และเนิน500อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเวลา 19:30 น.
ครับ
ฝ่ายเราจึงสามารถแย่งชิงศพผู้เสียชีวิตออกมาได้ทั้งหมด
อื ครับ วีรกรรมของท่านในครั้งนั้นถือว่าเป็นการเสียสละ สมศักดิ์ศรีของชายชาติทหารเลยนะครับ
ในความกล้าหาญของท่านก็คือตรงนี้แหละครับคือท่านรักลูกน้องและก็แสดงความกล้า เป็นผู้นำหน่วยออกมาต่อหน้าต่อตาผู้ใต้บัญชาทั้งหมดเลยครับเพราะว่า
ครับ
ลูกน้องเราเสียชีวิตไม่ได้หรือว่าเราจะยอมให้ศพของลูกน้องอยู่เดียวดายไม่ได้เราต้องไปช่วย
ต้องเอาคืน
ต้องเอาคืนท่านก็ต้องไปจะ เข้าไปชาร์จเอาศพผู้ใต้บัญชาออกมา
คือท่านเป็นคนที่กล้าหาญแล้วก็เด็ดเดี่ยว
กล้าหาญเด็ดเดี่ยว
สุดยอดครับผมบอกตรง
รักลูกน้อง
ท่านสุดยอดมาก
รักลูกน้อง
คือแบบอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
แบบไม่มีใครแบบอ๋อ
เป็นคนในครอบครัวเลยครับ ไม่ใช้อำนาจ
ไม่ใช่อำนาจ
สมกับตัวเองเป็นผู้บัญชาคือไม่ใช้อำนาจ
ครับ
คือจะเป็นกันเองกับผู้ใต้บัญชาประมาณนี้
ก็ทำให้ลูกน้องรักอ๋อ
รักและศรัทธา
รักและศรัทธาครับ
คือแบบเอา แบบตายแทนกันได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสมัยก่อนมันจะ
ได้ครับ
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
ผู้ใต้บัญชากับผู้บังคับบัญชาจะตายแทนกันได้ในสนามรบครับ
กว่าเราจะมีพื้นแผ่นดินไทยในทุกวันนี้ เราสูญเสียผู้กล้าหาญไปมากมายโดยเฉพาะเรื่องราวของพันตรีอนุพงศ์บุญญประทีป ให้ทหารรุ่นหลังได้เล่าขาน เป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย